สวัสดีครับบ้านพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าสวนกล้วย นี้จะไปตัดกล้วย เห็นกล้วยหักแล้ว กล้วยสวนกล้วยผมก็มีหลายเชีย นู่นเข้าสวนป่ากล้วยแล้วมัน หลายแท้ นี่หัก ลมมาเมื่อคืนนี่ ฝนน้ำตาที่ตกบ่ตก แต่ว่าเฮ็ดให้ต้นกล้วยหักซ้ำ มื้อนี้ก็แม่นมันแห้งตอนผมมาขุด บ่ได้ขุดแต่ว่ามันแห้งคาเชีย แห้งมาในนี่ล่ะบ่มีไผมากล เนี่ย มีหัวมันอยู่นี่ มัน นี่ก็สิมาตัดเอา นี่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิตัด นี่เรียบร้อย ได้แล้วเฉียหนึ่ง นี่งวด นี่ของแท้เลยพี่น้อง รังนก ของแท้นี่มีขี้พร้อม รังนกมีขี้พร้อมนี่ของแท้ นี่คือรังนกของจริง เอาไปต้มเป็นยาสมุนไพร ของแท้เลยพี่น้อง รังนก นี่เขียนนี่แก่แล้วนี่ มาพาพี่น้องมาทางนี้ อันนี้ก็แก่แล้ว สะท้อนแสง ทางนี้ เชียบักใหญ่ และทางนี้พี่น้อง นี่เชียหนึ่ง เชียบักใหญ่ สวนหมอนสวนกล้วย นี่ก็บักแข้ง ต้นบักแข้งแก่ละ เหลียง ซอยตามธรรมชาติของมันมันแห้งแล้งหลาย ฝนบ่ตกจักเที่ย นี่เคียหนึ่งกล้วย นี่ก็จะเอาลง นี่ก็จะเอาลง นี่จะเอาลง นี่ก็จะเอาลง นี่ลมพัดเมื่อคืนนี่ ผลการลมพัดแรงแต่ฝนไม่ตก นี่เอาไว้นี่ล่ะ หักลงซื่อๆโอ้ พาเบิ่งคอกงัวผม โอ้ เดี๋ยวจะเอาขี้วัวไปใส่ต้นไม้ ที่สัตหีบ เอาขี้วัวกลับ เดี๋ยวจะมาโกยเอาขี้วัว นี่ วันนี้อัดฟางนี่ฟางอัด นี่ ก้อนละ30 บาท สต็อกไว้ถ่ายงัวกิน แถวนี้อัดเฟียงไว้แห้งเลย ที่จริงต้องอัดให้มันแห้งๆค่อยอัด เฟียงยังเป็นๆอยู่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวกันชิดหนาพี่น้อง คลิปนี้เอาสั้นๆจะเจาะ พาชมสวน กล้วยกับสวนมะเขือ มะเขือพวง แรงจะปนป่า มืด กะเพรา มันสวนแรงมันแรงมันแรง ฝนไม่ตก นี่ก็มันนี่ ให้ได้กลเลย สวนมะแข้ง ไป เดี๋ยวต้นกล้วยลงกัน นี่ มะแข้ง นี่มาเบิ่งผักอีทก พี่น้องมันก็เห็น โอ้วิ่งเร็วแท้นี่ผักอีทก เนี่ย ปลูกใบบ้าน ไม่ได้กินนะพี่น้อง มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง นี่ผักกะเพรา นี่ก็เคี่ยหนึ่งนี่ กล้วยหลายคัก แล้วก็จะมาดูสมุนไพร นี่ก็ต้นแค่ นี่จะมาเอานี่ นี่สมุนไพรนี่ ตีหัวตับๆเลยกล้วยเคี้ยนี่ อ้าวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้จันสันจอครับสวัสดีครับผม คืมๆก็ยังฝนนี่ตกแล้วมัน โอ้เลยพี่น้อง ต้นหนาดสมุนไพร จะไปปลูกสักที เมืองผัก ปลูกผักปลูกสวนครัวอยู่บ้าน มีบักฮุง บักขามอ่อนใส่ต้มไก่ มีบักเขือ เขียเคียโอ้ยบักเขือคืน บักเขือคืน นี่ก็มะนาว นั้นข่า